สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ ครูนูมาแล้วนะคะ วันนี้ครูนูก็มีความรู้ดีๆ มาแบ่งปันกันเช่นทุกๆวันนะคะ วันนี้ไม่ได้ออกมาตอนเย็นนะคะ แต่ก็ต้องออกมาตอนค่ำนะคะ เพราะว่าการที่เราออกมาไลฟ์ทุกๆวันนั้นนะคะ จนกลายเป็นวินัยแล้วนะคะ มันเหมือนกับว่ากลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราเลยว่าได้ค่ะ ซึ่งครูนูเชื่อว่าทุกคนที่ออกมาไลฟ์ทุกๆวันนะคะ และทำไปจนชินจนกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรานั้น มันทำให้หลายๆคนไม่สามารถที่จะทิ้งการออกมาไลฟ์สดได้เลยค่ะ สำคัญที่สุดเลยนะคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังเริ่มต้นนะคะ กับการออกมาสร้างตัวตนหรือว่าการออกมาไลฟ์สดนั้นนะคะ แรกๆอาจจะมีความรู้สึกฝืนตัวเองค่ะ แต่ว่าพอคุณทำไปได้สักระยะหนึ่งนะคะ มันจะกลายเป็นสิ่งเสพติดสำหรับคุณเลยค่ะ <laughs> อย่างครูโนเองเป็นคนหนึ่งนะคะ ผ่านช่วงเวลาแรกๆมาได้เรียบร้อยแล้วนะคะ และหลังจากนี้นะคะ ทุกคนก็จะเห็นครูนูทุกวันนะคะ ที่ช่องนี้นะคะ ซึ่งเป็นช่องของครูนูเองค่ะ ยุคนี้เนาะเราสามารถที่จะมีช่องทีวีเป็นของตัวเราเองได้แบบง่ายๆสบายๆนะคะ สวัสดีค่ะ น้องมิลินดานะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูพี่นูนะคะ วันนี้อ่าเดี๋ยวครูพี่นูขอแชร์ตัวเองก่อนนะคะ น้องมิลินดาช่วยครูนูแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ น้องมิลินดาคนน่ารักนะคะ เดี๋ยวครูนูขอแชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะ หลายคนวันนี้ออกมาสร้างตัวตนแล้วนะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะตอนแรกๆนี้ทำไมมันรู้สึกว่าทำไปแล้ว ก็ยังจะมีเป็น อารมณ์ความรู้สึกที่แบบว่า วันนี้ฉันจะออกมาดีไหมนะ วันนี้ฉันจะออกมาไลฟ์หรือเปล่า เอ๊ะทำไมฉันอยากจะออกมานะ แต่ไม่มีคอนเทนต์นะคะ อ่ะเดี๋ยวคุณนูขอแชร์ก่อนนะคะ น้องเรนด้าขอแชร์ไปสักแชร์หนึ่งเนาะอย่าลืมนะคะ เวลาที่เราออกมาแบ่งปันนะอย่าลืมแชร์ตัวเองออกไปหน้าเฟซตัวเอง แล้วก็แชร์เข้าไปในกลุ่มต่างๆนะคะ อ่ะแป๊บหนึ่งนะคะ ขอแชร์ก่อนเนาะ เราออกมาส่งต่อเรื่องราวดีๆนะคะ ซึ่งมันจะทำให้ใครหลายๆคนกำลังต้องการความรู้จากเรานะคะ แค่เราออกมาแบ่งปันนั้นก็ถือว่าเราเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่แล้วนะคะ ฉะนั้นแล้วในวันนี้ในเมื่อเราพร้อมและยอมที่จะออกมาเป็นผู้ผู้ให้แล้วนะคะ เราออกมาด้วยใจจริงอืมฉะนั้นเราต้องแชร์สิ่งดีๆนี้ออกไปในกลุ่มต่างๆนะคะ แล้วก็แชร์หน้าเฟซตัวเองด้วยเพื่อที่จะเลือกเลือก <laughs> พูดผิดพูดถูกก็ยังเป็นอยู่นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ แชร์ออกไปเพื่อให้เรียกเพื่อนๆเข้ามาดูเรานะคะ วันนี้ครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ออกมาไลฟ์ทุกๆวันค่ะนะตั้งแต่ นานแล้วนานมากแล้วเพราะครูนูเนี่ยเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะแรกๆนี่ออกมาก็ยังไม่รู้ที่จะเอาอะไรมาพูดดีไม่รู้จะเอาอะไรมาแชร์ดีนะคะแต่พอเราเริ่มทำไปจนเป็นเนื้อเดียวกันกับอ่าเหมือนกับว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเรานะคะ มันเลยไม่มีคำว่าวันนี้ฉันไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดวันนี้ฉันจะเอาอะไร แต่คำว่าเอ๊ะวันนี้ฉันจะเอาอะไรมาเสนอให้กับเพื่อนๆหรือว่าคนที่เขาต้องการความรู้จากเรานะคะได้สิ่งที่เป็นประโยชน์นี้ออกไปนะคะ วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ออกมาไลฟ์นะคะแล้วกลัวว่าเอ๊ะฉันออกมาจะมีใครมาดูฉันหรือเปล่านะคะจะมีใครมาสนใจฉันหรือเปล่านะคะอย่าได้แคร์ในส่วนนั้นค่ะเพราะอย่างคนที่สำเร็จแล้วอาจารย์บัณฑิตหรือว่าคนระดับโลกครูลุงหรือว่าใครต่างๆเนาะที่คนสำเร็จทั่วไปอ่ะ เราจะเห็นสังเกตง่ายๆเลยเพจเขาอ่ะมีคนตามเป็นแสนนะคะแต่คนเข้าไปดูก็หลักพันค่ะฉะนั้นแล้ววันนี้ถ้าเราเองก็ยังไม่มีคนตามเยอะขนาดนั้นแล้วมีคนดูไม่กี่คนเราก็อย่าไปซีเรียสนะคะซึ่งหลายคนคิดเยอะในเรื่องนี้ค่ะ เราต้องคิดว่าเราเป็นผู้ให้เราก็คือออกมาให้เท่านั้นค่ะไม่ต้องกังวลว่าออกมาแล้วจะมีใครมาดูหรือเปล่าเชื่อได้เลยค่ะว่ามีคนมาดูย้อนหลังแน่นอนนะคะถึงแม้วันนี้เขาอาจจะยังไม่ได้เข้ามาดูสดนะคะเราจะสังเกตเห็นเลยว่ายอดไลฟ์ของเออยอดวิวของเรามันไม่เคยลดลงใช่ไหมคะขอบคุณมากค่ะน้องอ่ามิลินดาเนาะขอบคุณนะคะ เรารู้ว่าทุกการให้ของเรานั้นมันมีประโยชน์มากมายกับผู้คนค่ะจะมีคนมาดูเราย้อนหลังแน่นอนนะคะฉะนั้นเราจงให้ออกไปอย่าได้แคร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะน้องมิลินดาวันนี้ครูนูไลฟ์ตรงนี้เป็นแสงไฟตรงนี้เลยเห็นเป็นเงาโทรศัพท์ <laughs> อ่าเดี๋ยวเข้าหัวเรื่องกันเลยเนาะยังไม่ได้เข้าเรื่องเลยนะคะ ใช่ไหมคะน้องมิลินดาแต่น้องมิลินดาเก่งมากๆแล้วค่ะสุดยอดแล้วนะคะทำทุกวันนะคะพูดเก่งด้วยอ่านะคะน่ารักด้วยพูดเก่งนะคะคุณนุ้ยก็น่ารักทุกคนนะคะที่เข้ามาดูครูนูทั้งสดและย้อนหลังเป็นคนที่เก่งและยอดเยี่ยมและพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง ใช่ค่ะอาจมีหลายร้อยคนที่กลับมาดูย้อนหลังเราเนาะเราไม่สามารถที่จะรู้ได้แค่เราให้ออกไปนะคะถึงแม้จะมีเพียงแค่หนึ่งคนที่เขานำวิธีคิดนะคะนำสิ่งที่เราออกมาแชร์นั้นไปใช้และเขาฟังแล้วเขารู้สึกว่าเขามีความ เรื่องนี้และเขาเปลี่ยนแปลงชีวิตกับการที่ได้ฟังเรานั้นก็เป็นสิ่งที่โคตรยอดเยี่ยมและเป็นสิ่งที่โชคดีมากๆเลยที่เราได้ออกมาช่วยเหลือผู้คนใช่ไหมคะอ่าวันนี้นะคะใครที่อยากที่จะ เปลี่ยนแปลงชีวิตสิ่งสำคัญที่สุดเราจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดของเราด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะน้องมิลินดา วิธีคิดนั้นก็สำคัญมากอย่างที่ครูนูพูดไปว่าวันนี้ถ้าเราออกมาสร้างตัวตนหรือว่าเราต้องการออกมาเป็นแสงสว่างดวงใหญ่ของโลกใบนี้แล้วเรามีความคิดที่ เอ๊ะฉันจะทำได้หรือเปล่าถ้าฉันออกมาแล้วจะมีใครวิจารณ์ฉันหรือเปล่านะคะสวัสดีค่ะน้องโบ๊ทขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูพี่นูนะคะอืม ฉะนั้นสิ่งสำคัญสิ่งแรกเลยการที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเราต้องรู้เลยค่ะว่าความคิดนั้นมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยค่ะสิ่งแรกที่เราจะต้องทำให้ได้คือเราจะต้องมีวินัยทางความคิดของเราค่ะ เพราะในแต่ละวันนั้นเราคิดเรื่องเยอะแยะมากมายหลายหมื่นเรื่องนะคะเพราะถ้าเราไม่ยอมวินัยตัวเองว่าเราจะต้องคิดถึงเรื่องไหน เรื่องที่เราควรที่จะคิดก็คือจะเป้าหมายของเราและสิ่งที่จำเป็นที่จะพาเราสู่จุดหมายเท่านั้นนะคะอย่างเช่นหลายๆคนวันนี้การที่เราจะวินัยความคิดนั้นนะคะ ใช่ค่ะอย่าคิดมากเรารู้แค่ว่ามันเป็นหน้าที่ของเราและหน้าที่ในส่วนนี้มันเป็นสิ่งที่เรารักเวลาที่เราได้ออกมาให้มันทำให้เราเองเป็นคนหนึ่งที่มีความสุขนะคะ ใช่ไหมคะเนาะเรารักเราชอบเราจะทำไปด้วยความสุขค่ะ การที่หลายๆคนไม่ได้คิดถึงส่วนนี้ก็เป็นเพราะว่าหลายครั้งที่ในความคิดของเรานั้นมีแต่เรื่องราวลบๆทำให้มันปิดกั้นหรือว่ามันฉุดรั้งความสำเร็จที่เราจะออกมาทำในบางสิ่งบางอย่างค่ะอย่างครูนูและ mastermind ทุกคนนั้นออกมาเป็นผู้ให้นั่นหมายความว่าเราได้วินัยทางความคิดของเราแล้วว่าในวันนี้ทุกๆวันฉันจะต้องออกมาให้คุณค่ากับผู้คนเพราะฉันรู้ว่ายิ่งฉันให้คุณค่าออกไปมากเท่าไรนั้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะอ่าขอบคุณนะคะน้องอ่ามิลินดาเนาะเราวินัยความคิดของเราว่าวันนี้ในทุกๆวันนั้นฉันมีความคิดว่าฉันได้ออกมาเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ใครบางคน เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะเราไม่ต้องไปคิดว่าวันนี้ฉันจะออกมาให้ผู้คนทั่วทุกมุมโลกตื่นรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ มันอาจจะเป็นไปไม่ได้เพราะหลายๆครั้งเวลาที่เราออกมาให้นั้นหลายคนก็ยังไม่ได้ออกมาฟังแต่พอมีมันออกมาไลฟ์สดมันเป็นพลังทวีเนาะเวลาที่เราส่งคลิปออกไปคลิปของเราเนี่ยมันไปทั่วโลกเลยค่ะเราไม่รู้หรอกว่าถึงแม้คนที่อยู่ประเทศอื่นหรือว่าคนที่อยู่มุมไหนของโลกใบนี้เขาเผลอเห็นแบบเขาแอบแบบเหมือนกับว่ามันไปถึงสายตาเขาถึงแม้เขา ฟังเราไม่ออกแต่เขาเห็นใบหน้าเราเขาเห็นรอยยิ้มของเรา มันอาจจะทำให้เขามีความสุขนะคะฉะนั้นวันนี้สิ่งสำคัญสิ่งแรกที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคือเราจะต้องมาวินัยความคิดของเราและบังคับให้ตัวเองนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปบังคับบังคับใครให้ทำตามสิ่งที่เราต้องการได้เราจะต้องมาเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการเราที่เราจะต้องเขียนเป้าหมายนะคะให้กับตัวเองในทุกๆวันค่ะการออกมาไลฟ์สดนี้นะคะเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นเป้าหมายในชีวิตของครูนูเช่นกันค่ะเพราะเรามีความรู้สึกว่าบางครั้งเราอาจจะ อ่าแบบไม่มีพลังหมดพลังแต่ทุกครั้งที่เราออกมาหน้ากล้องก่อนที่เราจะออกหน้ากล้องเนี่ยเราจะบูสต์พลังของเราตลอดเวลาค่ะมันทำให้เรากลายเป็นคนหนึ่งที่มีพลังและพร้อมที่จะส่งต่อพลังนี้ออกไปและทุกคนที่เข้ามาฟังเราเขาก็จะรับรู้ได้ว่าพลังของเรานี้เป็นพลังของการให้อย่างจริงใจนะคะ จงทำเป้าหมายของเราทุกๆวันค่ะและการที่เราจะทำให้เรามีวินัยทางความคิดนั้นนะคะรู้ไว้เลยค่ะอย่างใครหลายๆคนเวลาออกมาสร้างตัวตนถ้าคุณมีความคิดที่ว่าคิดแล้วทำแล้วไม่มีความสุขอย่างนั้นอย่างนี้มันจะไม่สามารถทำให้คุณทำได้อย่างต่อเนื่องค่ะคุณต้องรู้ไว้เลยว่าการที่คุณอยากจะให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงนั้นนะคะความสุขมันอยู่ระยะมันอยู่ในระหว่างการเดินทางค่ะไม่ใช่ว่ารอให้ฉันได้เป้าหมายนั้นมาก่อนฉันถึงจะมีความสุขนะคะ ตลอดระยะเวลาการลงมือทำนั้นเราจะต้องมีความสุขอย่างครูนูอย่างน้องมิลินดานะคะอย่างน้องโบ๊ทเวลาที่เราออกมาให้คุณค่าเราก็จะมีความสุขใช่ไหมคะอย่างนั้นแหละถูกต้องที่สุดแล้วค่ะเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่เราลงมือทำนั้นถ้าเราได้มีความสุขนะคะสวัสดีค่ะครูน้องยุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะมาส่งพลังใจกันนะคะ เราทำไปด้วยความสุขความสนุกนะคะอย่างครูน้องยุ้ยนี่ก็ยอดเยี่ยมมากมีความสุขสนุกสนานนะคะเป็นครูของเด็กอนุบาล เด็กเวลาเข้าไปฟังครูยุ้ยนี่เราเหมือนเป็นเด็กห้าขวบตลอดเวลาเลยค่ะเหมือนปลุกพลังไฟในตัวเราตลอดเวลาเลยนะคะครูครูพี่หนูเวลาเข้าไปฟังแล้วมันมันมีความสุขเนาะเราจะรับรู้ได้ถึงพลังซึ่งกันและกันนะคะน้องมิลินดาน้องทุกคนนะคะที่เรามาส่งต่อนี่เวลาที่เราเข้าไปดูไลฟ์ของแต่ละคนเราก็จะมีความสุขมีพลังเพราะเรารู้ว่าทุกวันนี้ทุกคนวินัยความคิดของตัวเองให้ลงมือทำในการกระทำที่จะพาตัวเองไปสู่จุดหมายด้วยความสุขตลอดระยะเวลาการเดินทางค่ะ อ่าใช่ค่ะขอบคุณน้องโบทเช่นกันค่ะเราก็เป็นครูซึ่งกันและกันนะคะ สวัสดีค่ะครูพิสาสวัสดีค่ะครูพี่ปอมขอบคุณมากเลยนะคะ รักและขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะที่เรา มีวันนี้เพราะว่าเรามีพลังใจที่ยอดเยี่ยมและยิ่งใหญ่จากกลุ่ม Mastermind และครูบาอาจารย์ของเราทุกคนเนาะและที่ขาดไปไม่ได้คือโลกออนไลน์และพี่มาร์คนี่เองนะคะที่ทำให้เรามีการออกมาส่งต่อความรู้นะคะมีการทำวินัยทางความคิดของเราตลอดเวลาเพราะว่าเวลาทุกครั้งที่เราบอกตัวเองว่าเราออกมาให้ออกมาเป็นผู้ให้นั้นนะคะเราจะมีความสุขในการลงมือทำแต่ถ้าวันนี้ความคิดของเรานะคะมันยังมีความรู้สึกว่าถ้าฉันออกมาแล้วฉันจะยังไงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คิดไปถึงอ่ะเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะขอแค่เราวันนี้เราวินัยความคิดของเราว่าฉันจะต้องออกมาเป็นผู้ให้ในทุกๆวันนะคะเราก็จะมีความสุขแล้วค่ะเราไม่ได้ออกมาเป็นผู้เอานะคะคุณออกมาให้ก็เหมือนกับว่าเราออกมาเป็นแสงสว่างเหมือนพระอาทิตย์เวลาพระอาทิตย์ออกมาพระอาทิตย์ก็ไม่ได้สนใจว่าถ้าวันนี้พระอาทิตย์ส่องสว่างจะมีใครมาสนใจพระอาทิตย์หรือเปล่าเขาก็ไม่ได้สนใจเขาก็ทำหน้าที่ของเขานะคะฉะนั้นเราก็ทำตัวของเราให้เป็นเหมือนพระอาทิตย์ค่ะออกมาส่องแสงในทุกๆวันนะคะเราไม่รู้หรอกว่าใครจะมาสนใจเราบ้างนะคะแต่เรารู้ว่ามันมีคนสนใจแน่นอนค่ะจงทำมันไปด้วยความสุขตลอดระยะเวลาเดินทางตลอดระยะเวลาการลงมือทำมันจะพาให้เราไปสู่จุดหมายและเป้าหมายที่เราต้องการแน่นอนค่ะขอบคุณมากค่ะโค้ชเพน ค่ะขอบคุณค่ะใช่ค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกๆคนที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะแล้วสิ่งที่สองนะคะการที่หลายๆคนอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตวันนี้ต้องรู้ไว้เลยนะคะว่าโฟกัสที่ไหนนะคะพลังงานของเรามันก็จะวิ่งไปอยู่ที่นั่นค่ะวันนี้ถ้าเราโฟกัสในการออกมาสร้างตัวตนเราก็จะมีความรู้สึกว่าเรามีพลังและเรามีความพร้อมตลอดเวลาที่จะออกมาไม่ว่าเราจะมีความรู้สึกเอ๊ะวันนี้ฉันเหมือนมีพลังน้อยนะคะแต่เราก็จะคอยบูสต์พลังเราค่ะเพราะเรารู้ว่าเราโฟกัสกับการออกมาให้เราโฟกัสกับการมาเป็นผู้ให้ตลอดเวลาค่ะถ้าวันนี้เราโฟกัสว่าถึงปัญหาของการออกมาสร้างตัวตนวันนี้ฉากหลังฉันจะสวยหรือเปล่าวันนี้หน้าตาฉันจะสวยหรือเปล่าแต่งหน้าแบบนี้ใครจะชอบไหมนะอะไรแบบนี้นะคะไม่ต้องไปสนใจในจุดจุดนั้นเยอะมากค่ะแต่เรารู้ว่าก่อนที่เราจะออกมานั้นเราต้องดูตัวเองแล้วว่าเออวันนี้ก็ดูดีได้ระดับหนึ่งแล้วนะนะคะแต่ถ้าเราสามารถที่จะทำทำตัวของเราให้ perfect ได้นั่นก็ยอดเยี่ยมค่ะ แต่สำหรับมือใหม่ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตจากการออกมาสร้างตัวตนหลายคนถ้าเริ่มต้นนั้นไปโฟกัสถึงส่วนต่างๆมากกว่าเนื้อหานั้นเราก็จะทำให้แบบสิ่งหรือว่าปัญหาต่างๆนั้นมันจะใหญ่ค่ะและมันทำให้เราไม่สามารถที่จะออกมาสร้างตัวตนหรือว่าออกมาเป็นผู้ให้ได้นะคะ พอเราได้เริ่มทำสักพักหนึ่งเราเริ่มโฟกัสว่าวันนี้ฉันมีเนื้อหาที่ดีเยี่ยมออกมาส่งต่อแล้วนั้นนะคะคุณก็จะได้มีเนื้อหามาตลอดเวลาค่ะและคุณก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงลุคของตัวเองพร้อมๆกันไปด้วยนะคะ เราไม่ต้องไปโฟกัสถึงสิ่งภายนอกมากกว่าการที่คุณจะนำเนื้อหามาเพราะการที่เราเริ่มต้นนั้นเราเริ่มต้นจากความไม่พร้อมอยู่แล้วค่ะอย่างครูนูแรกๆครูนูก็ไม่ได้พร้อมอะไรใช่ค่ะโค้ชที่บอมเราต้องออกมาเป็นผู้ให้ถ้าวันนี้ ใหม่ๆฉากหลังเราอาจจะยังไม่สวยแต่ขอให้อย่ารกเกินไปนะคะแค่นี้คุณก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณจากการออกมาสร้างตัวตนแล้วค่ะเราจะเริ่มปรับเปลี่ยนตัวเองไปเรื่อยๆนะคะแต่งหน้าไม่เป็นก็เริ่มแต่งค่ะไปไปมามันก็จะทำให้คุณรู้วิธีต่างๆมากมายค่ะถ้าเราโฟกัสในส่วนที่ว่าฉันจะต้องออกมาเป็นผู้ให้นะคะอย่าเพิ่งออกมาเป็นผู้เอามาเอาคำชมคำแบบ เอ๊ะหรือว่าคำวิจารณ์อะไรแบบนี้นะคะอย่าไปคิดถึงส่วนนั้นค่ะคิดอย่างเดียวว่าวันนี้ฉันออกมาเป็นผู้ให้นะคะมันจะทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่มีพลังโฟกัสพลังงานของการที่คุณคิดถึงเนื้อหาสาระและคุณค่าที่จะนำออกมาแบ่งปันให้กับผู้คนอย่างเดียวเลยค่ะและคุณก็จะไม่มีการหยุดทำเลยค่ะเพราะคุณโฟกัสไปถึงคนที่รอคุณอยู่และโฟกัสไปถึงคนที่เขายังไม่ได้ลงมือทำซึ่งมีอีกเยอะแยะมากมายค่ะอย่างครูนูเองนะคะครูนูก็โฟกัสถึงว่าฉันอยากจะออกมาเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนะคะเพราะมีใครหลายๆคนยังต้องการพลังใจจากเราค่ะ อ่าฉะนั้นแล้วนะคะอย่าได้ไปโฟกัสถึงปัญหาหรือว่าอุปสรรคต่างๆที่มันอาจจะสามารถทำให้เราหยุดยั้งการกระทำได้โฟกัสไปถึงสิ่งที่มันจะช่วยผลักดันให้เราไปสู่วันข้างหน้าไปสู่เป้าหมายของเราเท่านั้นนะคะอ่าและสิ่งที่สามเลยวันนี้นะคะหลายๆคนนะคะถ้าวันนี้เรามีความคิดแบบไหนนะคะเราอาจจะมีความรู้สึกที่ไม่ดีนะคะรู้ไว้เลยว่าถ้าเราไม่ชอบอะไรนะคะเราอย่าได้พูดถึงมันค่ะ หลายคนมีความรู้สึกว่าทำไมฉันยังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตขอบคุณมากค่ะโค้ชที่บอมอาจจะเป็นเพราะว่าเราเผลอไปพูดในสิ่งที่เราตรงข้ามกับสิ่งที่เราอยากจะได้ค่ะหลายๆคนมักจะพูดถึงสิ่งที่ตัวเองไม่อยากจะได้อย่างเช่นวันนี้นะคะเวลาที่เราอยากจะให้คนสามีหรือว่าใครก็ตามนะคะมาเข้าใจเรามาสนับสนุนเรานะคะ แต่เรามักจะพูดในสิ่งที่มันตรงข้ามนะคะหรือว่าบางคนมีสามีที่ติดเหล้าบ้างหรือว่าติดการพนันนะคะมีหลายๆอย่างหลายๆสิ่งเนาะแล้วเราไปด่าเขาหรือว่าไปว่าให้เขาแบบนี้จริงๆแล้วเราเป็นห่วงและอยากจะให้เขาเลิกแบบนี้นะคะมันเป็นสิ่งที่หลายๆคนเข้าใจผิดค่ะถ้าวันนี้เราต้องการสิ่งไหนนะคะแต่คนส่วนใหญ่มักจะพูดในสิ่งที่มันตรงข้ามค่ะถ้าเราอยากจะได้ในสิ่งที่เรา ทำให้ความคิดของเราเปลี่ยนแปลงไปเพื่อที่จะไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานั้นเราต้องพูดถึงเฉพาะสิ่งที่เราอยากจะได้ค่ะ วันนี้หลายคนอาจจะเผลอค่ะครูนูเองก่อนที่จะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้นก็เผลอบ่อยมากค่ะขึ้นมาก็ยังเผลอค่ะแต่พอวันนี้เรายิ่งเรียนเรายิ่งซึมซับเรารักการเรียนรู้ยิ่งเรียนก็ยิ่งสำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะโค้ชทีมขอบคุณมากเลยนะคะ เรารู้ว่าณวันนี้ถ้าเรามีความรู้สึกว่าสิ่งไหนที่เราไม่ชอบถ้าเรากำลังจะพูดออกไปเราจะเริ่มรู้ว่าเรารู้จักการวินัยความคิดมันทำให้เรากลายเป็นคนหนึ่งที่หยุดคำพูดนั้นออกไปค่ะและกลับมาพูดในสิ่งที่เราอยากจะได้นะคะ ฉะนั้นแล้วสวัสดีค่ะโค้ชตาขอบคุณมากเลยนะคะมาส่งพลังใจให้กับครูนู ขอบคุณค่ะอ่าขอบคุณนะคะพี่นุ้ยอ่าเดี๋ยวครูนูก็จะตามไปนะคะเราจะตามไปเป็นลมใต้ปีกซึ่งกันและกันค่ะวันนี้นะคะครูนูก็ใกล้จะจบแล้วฉะนั้นอย่าลืมนะคะถ้าคุณรู้ว่าสิ่งไหนที่คุณต้องการคุณต้องพูดถึงมันบ่อยๆค่ะฝึกฝนพัฒนาตัวเองนะคะอย่าลืมว่าหลายๆคนแม้กระทั่งครูนูก็เป็นค่ะบางครั้งเรารู้สึกโมโหหรือว่าเรารู้สึกโกรธใช่ไหมคะเราก็จะพูดในสิ่งที่ตรงข้ามกับตัวเองนะคะ บางครั้งแบบมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันพูดออกไปอ๋อจริงๆแล้วฉันไม่ได้ต้องการแบบนั้นเราต้องกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะคือคิดอะไรนะคะบางครั้งคิดคิดลบแต่อย่าพูดลบนะคะคิดลบแต่พูดตรงข้ามพูดในสิ่งที่บวกค่ะพูดในสิ่งที่เราอยากจะได้เท่านั้นอยากจะได้เป้าหมายก็ต้องพูดถึงเป้าหมายบ่อยๆนะคะอย่าคิดว่าอยากจะได้ถึงเป้าหมายแต่พูดว่าฉันคงทำไม่ได้มันจะเป็นไปได้เริ่มมันมันยากนะเนี่ยเอ๊ะทำแล้วมันจะดีไหมนะคะคำพวกนี้ตัดทิ้งไปเลยค่ะทิ้ง พูดแต่คำว่าฉันทำได้แน่นอนนะคะเป้าหมายฉันมันมาแบบง่ายๆสบายๆแบบนี้เนาะอ่าขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะฉะนั้นวันนี้นะคะความคิดเป็นสิ่งที่สำคัญในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณมากๆเลยค่ะสิ่งแรกคุณจะต้องวินัยความคิดของคุณค่ะคือคุณจะต้องเขียนเป้าหมายให้กับตัวของคุณเองในทุกๆวันนะคะ และสิ่งสำคัญที่สุดคือจะต้องมีความสุขนะคะวินัยความคิดของตัวเองว่าฉันมีความสุขตลอดระยะเวลาการลงมือทำเป้าหมายของฉันนะคะ การลงมือทำจะต้องทำด้วยความสุขเท่านั้นถึงจะพาเราไปสู่จุดหมายปลายทางที่เราต้องการค่ะและสิ่งที่สองคือวันนี้คุณจะต้องโฟกัสในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ หลายคนที่ยังเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ได้เพราะว่าบางครั้งเราใช้พลังงานของเราไปโฟกัสในสิ่งที่เราไม่ต้องการค่ะ ฉะนั้นสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือโฟกัสไปถึงสิ่งที่จะทำให้คุณไปถึงเป้าหมาย อย่างเช่นวันนี้คุณอยากจะสำเร็จบนโลกออนไลน์ สิ่งสำคัญที่เราจะทำก็คือการออกมาสร้างตัวตนนั้นง่ายที่สุดใช่ไหมคะ เราก็โฟกัสไปถึงการสร้างตัวตนค่ะ และการสร้างตัวตนนี้คือการที่เราออกมาเป็นผู้ให้นะคะ เราโฟกัสว่าเราออกมาเป็นผู้ให้ อย่าโฟกัสว่าฉันออกมาเป็นผู้เอา ถ้าเราโฟกัสว่าเราออกมาเป็นผู้เอา เราจะคิดเยอะว่าอุ้ยวันนี้ฉันออกมาไลฟ์จะมีคนดูฉันกี่คน วันนี้ฉันออกมาไลฟ์แล้วฉันจะสวยหรือเปล่า มีคนจะว่าอะไรให้ฉันหรือเปล่าแบบนี้นะคะ นั่นหมายความว่าเราไม่ได้ออกมาเป็นผู้ให้แล้วค่ะ เราจะต้องคิดอย่างเดียวว่า วันนี้ฉันเตรียมเนื้อหาที่ดีเยี่ยมพลังงานที่ดีเยี่ยมที่จะมาส่งต่อนะคะ ฉันไม่ได้สนใจว่าวันนี้ใครจะว่างมาดูฉันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเวลาที่เราออกมาไลฟ์นั้นบางคนเขาก็ไม่ได้ว่างมาดูไลฟ์สดค่ะ แต่ย้อนหลังมีคนมาดูแน่นอนค่ะ เราจะสังเกตเลยว่าไม่มีหรอกค่ะว่ายอดวิวจะลดลงเนาะ มีแต่ยอดวิวเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ฉะนั้นแล้วจงโฟกัสที่การออกมาให้นะคะ และสิ่งที่สามเลยวันนี้อยากจะให้ความคิดของเราเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้นั้น เวลาที่เราโกรธหรือว่าเรามีความรู้สึกไม่สบายใจ เราอาจจะเผลอลืมเป้าหมายของเราและความคิดของเรา เวลาที่เราคิดอะไรเรามักจะพูดออกมาใช่ไหมคะ ถ้าเราคิดลบเราต้องพูดตรงข้ามกันพูดถึงแต่สิ่งที่เราอยากจะได้ แต่ถ้าเราคิดถึงเป้าหมายของเราก็ให้เราพูดออกมาเลยค่ะ มันจะเป็นการเหมือนว่าตอกย้ำเป้าหมายให้กับตัวของเราเองค่ะ พูดในสิ่งที่เราอยากได้เท่านั้น พูดถึงเป้าหมายของเราเท่านั้นนะคะ ขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามครูนูและเป็นพลังใจให้กันและกันนะคะ แล้วมาเจอกับครูนูใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ รักและขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ บ๊ายบาย